วันนี้มาเดินป่ากันจ้า อาจจะมีเสียงฝนตกนิดนึงเพราะบ้านกูฝนตกจ้าแล้วกูอัดแบบเปิดไมโครโฟนไว้ก็อาจจะได้ยินเสียงฝนตกนิดนึงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยจ้า เอากระเป๋าเสร็จแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางได้ค่ะ แล้วคนนี้ไปกินช้างมาหรอคะท้องบวมเชียว ที่เห็นไม่มีใครเดินข้างกูก็เพราะกูมาเล่นคนเดียวจ้าพอดีอยากซ่า เห็นแมปนี้เต็ม TikTok ก็เลยลองมาเล่นดูบ้าง มันจะน่ากลัวเท่าไหร่กันเชียวคะกะอีแค่เดินป่า
อียา ตริว
เมื่อกี้ตริ้วกับบันไดนะคะฟินมากเลยค่ะ ก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนี่คะเชิด กูเดินอยู่ดีๆมืดได้ไงคะเนี่ย เปิดไฟแล้วทำไมกูยังมองอะไรไม่ค่อยเห็นคะ ทำมาเป็นยืนบิดแขนคิดว่าน่ารักมากหรอคะ กลิ่นกีหนูหอมไหมคะดมให้หน่อย กำลังนั่งจำศีลอยู่หรอคะให้หนูช่วยไหม ช่วยตริ้วค่ะ เมื่อกี้ลืมลืมมันไปเถอะเนอะมามาไปต่อดีกว่า อันนี้คืออะไรไม่รู้จัก ไม่รู้จักก็ขออนุญาตลบหลู่นะคะท่านสิงโตคงไม่ว่าอะไร ไปขวาหรือซ้ายดีคะ ไปขวาดีกว่า เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆ ไม่เห็นน่ากลัวเลยเห็นเดินตริ้วเดินตริ้วอยู่ ลบหลู่เดินตามหลังไปเลยค่ะมันๆ ส่วนอันนี้นี่หลุมใครคะมาเอาคืนไปด้วยนะ ไปกันต่อจ้าไปกันต่อ
ก๊อกก๊อก ยูหูใครกันนะ ฉันเพื่อนเธอไงล่ะ
เมื่อกี้เล่นกระโดดเชือกสนุกมากเลยค่ะ คิดว่าน่ากลัวมากหรอคะงั้นก็ปิดเปิดไฟลบหลู่ไปเลยค่ะ จะตามกูมาหาบิดามึงหรออีผีบ้า หนีขึ้นบันไดมาเลยค่ะเชิดเชิด มาโผล่แบบนี้น่ากลัวจังเลยค่ะกูตกใจก็ได้
ว้ายว้าย
กูเดินของกูดีๆมาโผล่ที่ไหนคะเนี่ย ไปต่อแล้วจ้า อะไรสีแดงๆข้างหน้าคะ ตริ้วกันเป็นฝูงเลยหรอคะ งั้นก็ขอด้วยจ้า
เธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวา เธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้าย
ไปต่อดีกว่าขี้เกียจตริ้วแล้วค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าไอ้คนในฝันเมื่อคืนนั้นคือคุณใช่ไหม
พอพอมาลบหลู่ผีกันต่อจ้า มันบูชาอะไรกันวะ งั้นเอาหนูไปบูชาแทนได้ไหมคะ ไปดีกว่าจ้าไม่อยากเสียเวลาเยอะ ผีโผล่มาเยอะเกินค่ากูหลอนตามหมดแล้ว ตามกูทำไมคะอยากมีอะไรกับกูหรอ มึงจะตามกูทั้งโรงศพกับผีบ้าหรอคะตามกูกันเข้าไปจ้าอยากมีอะไรกับกูก็บอกนะคะพี่รออยู่เสมอจุ๊บจุ๊บกูยิ่งกลัวที่แคบอยู่จะพากูมาอยู่ทำไมตรงนี้คะ อะไรวะ เออพวกผีบ้านี่จ้องกูกันทำไมคะ เขียวเด่นเห็นชัดเลยนะคะ แฟนสีกากอฟหรอคะ ตัวกูอยู่ในนั้นหรอ เอาออกมาได้แล้ว อะไรเนี่ย ไฟเต็มไปหมดเลยจ้าให้กูไปไง เหมือนว่าห้ามโดนไฟนะ คืออะไรคะ วาบมาเฉย ตรงนี้เพื่อนเต็มเลยค่ะ พ่อหนุ่มหัวเหลืองคนนี้น่าจะยืนรอเพื่อนนนคะ ตรงนั้นเขายืนตริ้วกับกำแพงหรอคะ อ้าวเช้าแล้ว แวะเติมน้ำซักหน่อยน้ำหมดแล้ว สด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  สดชื่นเดินกันต่อจ้า จบแล้วหรอไว้วิวข้างล่างสวยมากค่ะ ติดเบียวไปหน่อยวันนี้ไปแล้วจ้า